โอ้ยทำไมไม่เข้าไปให้ในหมู่บ้าน
เอ้าก็ต้องไปอีกหลายที่
ดูเนี่ยต้องขับรถออกมาเอาเนี่ย
แค่หน้าหมู่บ้านเองอย่ามาบ่นฉันมาไกลกว่าอีกเธออย่ามาพูดนะฉันอุตส่าห์มาให้ถึงบ้านนะ
ขอบคุณค่ะ
ของทอดที่อร่อยที่สุดและฉันรอไปชั่วโมงกว่าเนี่ยโอ้โหลมเสียมีเผือกทอดข้าวโพดทอดปอเปี๊ยะทอดเนี่ย
โอ้
เจ้าดังมากต่อแถวนี่ยาวมากยาวเหยียด
ย น่ารักที่สุดขอบคุณมากค่ะ
เจ้าดังชลบุรีเอาไปชิมซะ
ต่อแถวเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหม
เออร้อนมากเลยอ่ะ
เออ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  ไปรีวิวด้วยนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าไปดู นี่ค่ะคุณต่ายซื้อมาฝากแล้วมีการแบบบอกด้วยนะว่าเธอรีวิวด้วยนะฉันอุตส่าห์ต่อแถวเป็นชั่วโมงนี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุดในจังหวัดชลบุรีเป็นของทอดที่แบบคนยืนรอต่อแถวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ
อืม
อืม แบบหนึ่งนะ
อ่ะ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 วางก่อนก็ได้วางวาง เออ
ปอเปี๊ยะชิ้นละเท่าไหร่ไม่รู้สิบสองหรือสิบห้าบาทไม่รู้นะ น้ำจิ้ม อืม แก โอ้น้ำจิ้มมันเลิศจริงว่ะ มันมีความเปรี้ยวความเผ็ดความแบบ เออ
คนอยู่นั่นเนี่ย
อร่อย อ
อืืมสิวอะ
ม